ไม้เรียวนี้ของน้องขวัญนะ เหตุมันเกิดเพราะว่าแม่ดื้อ ขวัญพูดอะไรไม่เคยฟัง แม่ชอบใช้เหตุผลแบบผู้ใหญ่มาคุยกับขวัญ แบบนี้เนี่ยที่ใช้ขวัญทำอย่างไรล่ะ ขวัญก็คิดได้แล้วล่ะ ไม้เรียวนี้ไว้ตีแม่ <laughs> แม่จะได้หยุดฟัง และก็ใช้เหตุผลแบบเด็กๆ มันถึงจะได้คุยกันรู้เรื่อง ดูหน้าตาขวัญซะก่อน
Run.
เอาจริงๆนะแม่ แม่จะกลัวหนูไหม มีไม้เรียวเป็นอาวุธคู่กาย แม่ไม่กล้าแตะขวัญแล้วล่ะพี่ๆ สบายขวัญแล้วล่ะ ออกไปเที่ยวซนต่อข้างนอกดีกว่า แอมบาสเดอร์อย่างขวัญเนี่ย เดินไปไหนใครก็มอง ก็อย่างที่บอกแหละ เกิดมาหน้าตาน่ารัก มันก็น่ารักน่าชังเสมอเนอะ อุ๊ย เขินจัง ชมตัวเองบ่อยมาก ชินไว้เถอะนะพี่ๆ <laughs> วันนี้คงไม่ต้องกินนมแล้วล่ะ อิ่มอกอิ่มใจที่ได้เดินเที่ยว พี่ๆอย่าลืมโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้ทุกสถานีด้วยนะ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือช่วยค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะ รายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิป พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ